ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวผมแล้วกันนะ เรื่องนี้เริ่มต้นจากการกำเนิดของฮาร์ปี้ตัวหนึ่ง เธอทั้งสง่างามตั้งแต่เล็กจนโต จนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้พบเข้ากับชายหนุ่มมนุษย์แสนธรรมดาคนหนึ่ง ทั้งคู่ตกหลุมรักกันอย่างลึกซึ้ง และได้ให้กำเนิดฮาร์ปี้ลูกผสมตัวน้อยทั้งหมดแปดตัว และในวันหนึ่งฮาร์ปี้หญิงตนนั้นได้ไปขโมยแอปเปิลทองอันมีค่าของหมู่บ้านคนเถื่อนมา โดยที่ไม่รู้เลยว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไง คนจากหมู่บ้านคนเถื่อนโกรธแค้นเป็นอย่างมากที่ขโมยแอปเปิลทองอันศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านมา จึงทำการสังหารทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่อาศัยที่เดียวกับนาง เมื่อมนุษย์หนุ่มมาถึงก็ไม่ทันเสียแล้ว ทุกตัวณที่นั่นสิ้นลมหายใจไปแล้ว แต่ว่ายังเหลืออีกสองตัวที่ดูมีโอกาสรอด เขาจึงพาทั้งสองตัวนั้นกลับบ้าน กระทั่งวันหนึ่ง คนเถื่อนได้มาพบเจอเข้ากับมนุษย์หนุ่มและฮาร์ปี้ลูกผสม จึงทำการสังหารทั้งคู่ทิ้ง เหลือเพียงฮาร์ปี้ลูกผสมตัวสุดท้าย
อ้าว ตื่นแล้วเหรอ ว่าไงเจ้านกน้อย เมื่อคืนหลับสบายดีหรือเปล่า โอ้โอนะ ไม่เป็นไรแล้วนะ เอาล่ะ เจ้านกน้อย ไปอาบน้ำกันดีกว่า ตัวเจ้าน่ะเหม็นแล้วนะ เจ้าไม่ได้อาบน้ำมากี่วันกันแล้วนั่นเนี่ย หลับไปหลายวันเชียว โอ้โอ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้ว อืม เจ้าน่ะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรกันนะ ฮาร์ปี้สินะ เจ้าฮาร์ปี้นกพิราบตัวน้อย ไหนๆนายก็เป็นครอบครัวเดียวกันกับฉันแล้ว ฉันจะตั้งชื่อให้นะ เอาเป็นว่าชื่อพิเจียนแล้วกันนะ พิเจียนจิงส์ นามสกุลเดียวกับฉัน เป็นลูกชายของฉัน พิเจียน อย่าไปข่วนหน้าใครเขาแบบนี้นะลูกนะ